เรื่องสั้นนิทานเซนตอน ไม่มีใครขโมยพระจันทร์ได้ อาจารย์เซนท่านหนึ่ง นามว่าเรียวกัง อาศัยอยู่ที่กระท่อมน้อยอันเรียบง่าย ณ เชิงเขา เย็นวันหนึ่ง ขโมยได้ขึ้นมาหวังจะยกเค้าทรัพย์สินในกระท่อมหลังนี้ แต่ปรากฏว่าไม่มีของมีค่าใดให้ขโมยเลย ตอนนั้นเรียวกังได้กลับมายังกระท่อมพอดี และได้เจอกับขโมยจึงได้กล่าวว่าท่านน่าจะเดินทางมาไกลเพื่อมาเยี่ยมเยียนเรา และกล่าวต่อไปอีกว่า และท่านก็ไม่ควรกลับไปมือเปล่า เอาเสื้อผ้าของเราไปเสีย ถือซะว่าเป็นของขวัญ ขโมยสับสนมึนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาหยิบเสื้อผ้าและเดินออกไปอย่างงงๆ เรียวกังผู้ไม่มีเสื้อผ้านั่งตัวเปลือยเปล่ามองดูพระจันทร์แล้วพูดว่า ช่างน่าสงสารนัก แล้วรำพึงว่าถ้าเป็นไปได้ข้าอยากจะให้พระจันทร์อันงดงามนี้แก่เขา